สวัสดีค่ะพี่น้อง วังหนึ่งหันอัน เป็นแดดออกค่ะพี่น้อง เป็นแดดออกจูลี่เลยฟ้าวออกจากบ้านค่ะ พอเข้ามาฮอดป่า เป็นบด แล้วก็ฝนรินเฉยเลยค่ะพี่น้อง งืดหลายค่ะ แต่ว่าพูดถึงกันไหนๆก็มาฮอดแล้วค่ะ ลองหม่นป่าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ลองเลาะเบิ่งจักหน่อยค่ะ มาค่ะมา ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง จูลี่สิมาหม่น สิมาเลาะแถวหมู่นี้ค่ะ ไหนๆขึ้นมาฮอดแล้ว ลองเลาะเบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ หม่นเบิ่งจักหน่อยค่ะ เบิ่งดู มีหยังบ่ เลาะหมู่นี้ นำหมู่นี้ค่ะ ที่แน่ๆเห็นเป็นคือจั่งเห็ดอัน แคนดี้แคปนี่แหละค่ะพี่น้อง เต็มอยู่ค่ะ พุ้น โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว สายไมค์ของแป๊บนึงค่ะ นั่นพี่น้อง เป็นดงอยู่ค่ะ เลาะหมู่นี้ ใส่ลองเบิ่งดู หิ้วตามมานำซื่อๆดอกค่ะ เพราะเป็นพิธี นี่ นั่น แม่นอีหลีค่ะ แคนดี้แคป เบิ่งน้ำนมเขาออกค่ะ นั่น เป็นน้ำนมออก อุ้ย พร้อมขึ้นค่ะ ขึ้นเต็มอยู่ดอกค่ะพี่น้อง นั่น นี่ก็เป็นมอสเป็นเฟิร์นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวรอจักหน่อยก่อนค่ะ ว่าสิมีอหย่างอีกบ่รอนี่พี่น้อง ป่ารอนี่เป็นตามีเห็ดแท้เด้พี่น้อง นำหมู่นี่ แต่ก็บ่ทันได้เห็นดอกค่ะ เห็ดหยังวะติ เห็ดอันนั้นเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดมันปูค่ะ เป็นตามีเห็ดมันปูค่ะ พ้อดงเห็ดแคนดี้แคปอีกแล้วค่ะ นี่เด้อค่ะ นี่ เต็มอยู่ค่ะ นี่ จูลี่เคยเห็นในหนังสืออยู่ค่ะพี่น้องนี่ เห็ดชนิดนี่ เพิ่นว่ากินได้อยู่เด้อค่ะ แต่ว่าจูลี่ยังบ่ทันได้เคยกินค่ะพี่น้อง จูลี่เลยบ่ทันได้กล้าเก็บเนาะพี่น้อง ผู้ใดเคยกินแล้ว เม้นเข้ามาเล่นนำจูลี่แหน่เด้อค่ะ เป็นดงอยู่ค่ะ นี่ เต็มอยู่ เห็นบ่หึ พี่น้องเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ นั่น พุ้น เลยไปพุ้นอีก เอ๊ะ รอนี่สงสัยสิเป็นดงเห็ดอันแคนดี้แคปซะหื้อใดบ่นี่ เป็นดงอยู่ค่ะ ไปทางพุ้นอีก ทางพุ้นก็มีเด้อค่ะ เห็นอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ ส้มๆ นะคะ ฝนก็ <laughs> เริ่มรินแฮงแล้วค่ะ เฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้ พอเข้ามาฮอดป่าแล้วนี่ล่ะค่ะ เป็น <laughs> รินเลยฝนก็ได้ เห็นเห็ดอันนี้ขึ้นอยู่ตอไม้นี่ พาพี่น้องมาเบิ่ง <laughs> เห็ดหยังเนาะนี่เนาะ งามๆ ค่ะ นี่ ขึ้นอยู่ตอไม้ตอนี้ เห็ดชนิดนี้จูลี่ยังบ่ทันได้เคยเห็นเด้อค่ะ นี่ นี่ ถ่ายให้เบิ่งค่ะ ไหนดูสักดอกสิ หน้าตาเธอเป็นยังไง ด้านหลังก็สิเป็น มีกลีบ มีกลีบอยู่ด้านหลัง อันนี้บ่แม่นแคนดี้แคปเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คนละอย่างกันค่ะ อันนี้คนละแบบ นี่ สิบ่คือกันเนาะค่ะ แคนดี้แคปจัดอยู่ในกลุ่มเห็ดน้ำนมค่ะ อันนี้บ่มีน้ำนมค่ะ อันนี้ ไป หมุนต่อค่ะ หมุนต่อ สภาพป่าก็ชื้นๆ อยู่ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกเนาะ ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อค่ะ ช่วงนี้ ฝนแฮง <laughs> ดงเห็ดแคนดี้แคปอีกแล้วค่ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง น่าสิเห็นอยู่เนาะค่ะ พู้นน่ะ เต็มอยู่ เดี๋ยวจูลี่ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกแล้วล่ะค่ะ สิลอง <laughs> มื้อลุน มื้อหลังสิมาลองเก็บไปซิมเบิ่งดอกค่ะ เท่าที่จูลี่เคยเบิ่งในหนังสือหรือศึกษาในอินเทอร์เน็ตนั่น เพิ่นบอกว่าเห็ดชนิดใดที่เฮาบ่เคยกิน เฮาบ่เคยลอง ให้ลองปริมาณน้อยๆ ก่อนว่าซั่น ให้ลองปริมาณน้อยๆ แล้วก็เบิ่งว่าสภาพร่างกายเฮามีความเปลี่ยนแปลงบ่ หรือจั่งใดนี่ล่ะค่ะ ประมาณนั้นล่ะค่ะ เท่าที่จูลี่เบิ่งในหนังสือ เบิ่งในอินเทอร์เน็ต เบิ่งข้อมูลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ตอไม้ตอนี้ งามเด้นี่พี่น้อง งาม แปลกดีค่ะ มีแต่เห็ดแคนดี้แคปทั้งนั้นเลย พู้นน่ะพี่น้อง เป็นดงอยู่ค่ะ เห็ดแคนดี้แคป ซั่นละซั่นน่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จูลี่ก็เลาะหลายเติบแล้วล่ะค่ะ หม่นอยู่เลาะนี่ ก็ส่วนมากก็สิมีแต่เห็ดแคนดี้แคปค่ะ บ่ทันได้เห็นเห็ดมันปูดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจูลี่ก็สิหม่นเลาะแล้วก็สิลงบ้านซะละซั่นนะ เพราะว่าฝนก็เริ่มลงเม็ด ลงเม็ดหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซั่นก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย